ฟาร์มนกกระจอกเทศ อยู่อุดรธานีค่ะ ตั้งอยู่ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ ติดถนนใหญ่ค่ะ พาลูกพาหลานแวะชมได้เลยนะคะ นกเยอะมากค่ะ สี่สิบกว่าตัวค่ะ นกกระจอกเทศเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง จัดเป็นนกขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา เป็นนกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่บินไม่ได้ เพราะตัวใหญ่ น้ำหนักเยอะ มีปีกขนาดเล็ก มาชมได้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี อยู่ตำบลนิคมสงเคราะห์ บ้านนิคมสงเคราะห์ ติดถนนใหญ่ค่ะ ถนนอุดรเมืองเลยนะคะ ถ้าเรามาจากเมืองเลยก็ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ไม่ต้องยูเทิร์นนะคะ แต่ถ้าเราออกจากอุดรเราจะต้องยูเทิร์นนะคะ
ไปธุระหนองบัวค่ะ ก็เลยแวะมาจ้ะ อยู่ในเมืองค่ะ พาพาเด็กน้อยมาชมนกกระจอกเทศค่ะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวไกลๆนึกว่าควาย นึกว่างัวอืม
ดูปีกเตรียมจะบิน
จ๊ะเอ
จริงๆแล้วนกกระจอกนี่มันจะอยู่ทะเลทรายเนาะ
ค่ะก็เลยให้มัน
จ๊ะเอจ๊ะเอ
แม่อืม
โอ้ย ดูขาโอ่งมันดิ <laughs> มันจะจิกบ่
สวยดี
โอ้ย สวยค่ะ สวย ถ้าเพิ่มเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะดีเนาะ
ดีดีดีครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมีเอ่อพืชผักมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในตำบลนี้แหละ
จ้าจ้าแม่นค่ะ
เอาให้คนมาช็อป
ค่ะ
ขายจำพวกน้ำอ้อย
มาตรงนี้ถึงไม่ร้อน
น้ำมะพร้าว
ค่ะ แม่นค่ะแม่นมามากินน้ำ
เออ
มากินน้ำมา
มันจิกไหม
จิกไหม <laughs> อุ้ย เอา
น่ารักดีเนาะ
ค่ะ เอากิน
ไม่ดูไกลๆมันเหมือนตัวไม่ใหญ่พอมาอยู่ใกล้ๆแล้วสูงกว่าเราอีก
<laughs> มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆค่ะ พาลูกพาหลานมาเบิ่ง
อืมกินอลัมกินอาหาร
หัวอาหาร ผสมหญ้าเข้าไปด้วยบ่ได้มีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ
ถ่ายไปไกลๆที่มันมีอะไร
มีทั้งหมดสี่สิบตัวบ่ติ
สี่สิบสี่ตัวมั้ง
สี่สิบสี่ตัว
ใช่วันนั้นที่มันมาวันไอ้เบลมาเขาเก็บเงินเขาบอกไม่เก็บไม่มา นี่ก็ถ่ายแบบทำนองกันได้
เพิ่นเนาะ วันหยุดก็มาเบิ่งกับเพิ่นอยู่
เพื่อสวยไหมถ่าย
จ๊ะเอ จ๊ะเอ อะ อาจิกกล้องเนี่ย
<laughs>
<laughs>
น่ารักดี เออน่ารักเนี่ยเราอะ ฮะ เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ นกกระจอกเทศ
เพลินค่ะ
มานะคะ ใครอยู่ใกล้หรือใครผ่านก็แวะชมได้เลยนะคะ
พาลูกพาหลานมาเบิง
ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ จงพบแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีชัย ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ทุกทุกทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่กดติดตามให้ครูตุ่น ก็กดติดตามให้ครูตุ่นด้วยนะคะ